ตอนนี้นะแม่อยู่ที่บิ๊กซีค่ะแม่มาทำธุระตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะแม่เห็นตู้คีบตุ๊กตาจ้าอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวเราไปดูกันขอลองเล่นสักหน่อยนะ มาถึงก็แลกเหรียญก่อนเลยจ้า100ไปจ้าเล่นแค่100พอนะวันนี้ได้10เหรียญไปดูกัน ตุ๊กตาน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะเริ่มเล่นที่ตู้ไหนก่อนดีนะเดี๋ยวเดินดูรอบนึงก่อนนะ ว้าว อุ้ยมีตู้เล็กด้วยอ่ะนี่นี่นี่เริ่มที่น้องกระต่ายอันนี้ดีกว่าน่ารักดีอ่ะเอาสีม่วงนี้ก่อนเลยนะนี่ดูปล่องสิคะว่ามันเป็นปล่องเตี้ยเห็นปะเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะ เอาค่อยๆลากมาละกัน อึ๊บมาตอนแรกไหมเอ้ยขยับมานิดนึงแล้วจ้ามาอ่ะต่อจ้า อันที่สองเป็นไงบ้างอึ๊บ ขยับไหมใกล้เข้ามาแล้วแล้วดูปล่องข้างๆนะที่เป็นแคร์แบร์มันจะสูงกว่าใช่ไหมคะอ่ะรอบนี้อึ๊บ มายังมายังเอ้ยอีกนิดนึงเห็นป่ะเข้ามาใกล้ปล่องเรื่อยๆแล้วอะค่ะรอบนี้มาเป็นไงบ้างอึ๊บขยับมาอีกหน่อยอ่ะโอเคอึ๊บ ขยับก่อน มาแล้วทุกคนได้มาจริงๆด้วยเห็นไหมน้องกระต่ายของเราสีม่วงมาแล้วตัวแรก ต่อไปขอเป็นแคร์แบร์นี้แล้วกันสีชมพูเนี่ยนอนอยู่หน้าปล่องอ่ะจะได้หรือไม่ได้นะมาดูกันจ้าต้องใช้กี่เหรียญอึ๊บ มาโอ้โหตู้ที่นี่เขาต้องลากมาใช่ไหมคะค่อยๆขยับมาทีละนิดทีละนิดนะ แล้ว10เหรียญของแม่นี่จะพอไหมเนี่ยอ้าว ขยับก่อนนะ อึบเอา ขออีกทีนึงนะ สงสัยต้องไปแลกเพิ่มแล้วมั้งเนี่ยใกล้หมดแล้วว่าเหรียญของแม่อะ ตอนแรกว่าจะอึบ เอ้ยตอนแรกอะว่าจะแค่10เหรียญนะแต่ไม่พอแล้วขอแลกต่อนะจ๊ะ มาต่อกันอึบมายังมายังนี่ค่อยๆขยับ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 มาทีละนิดแล้วอ่ะ อีกทีนะ อึบมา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 เอ้ยมาแล้วจ้าน้องหมีสีชมพูของแม่ นี่น่ารักไหมมีหัวใจด้วยจ้าไปต่อที่ตัวไหนกันต่อดีอะนี่น้องกระต่ายดีกว่า นอนหงายอยู่อย่างนี้เอียงเอียง
ค่ะ
จ้ะอึบล็อกไปเลยจ้ามายังมายังนี่ความมาใกล้ป่องแล้วขอลองอีกรอบนึงนะจ๊ะ100ของเราก็ได้หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแม่ก็แลกมาเพิ่มนะจ๊ะอึ๊บ มาสิจ้ารออะไร ได้มาอีกตัวหนึ่งแล้ว เล่นไปเพลินๆจ้ะแอบมีคนมาเล่นอยู่ข้างๆด้วยนะ ตัวนี้จ้าคุณป้าข้างๆเขาให้แม่คีบให้คีบได้ด้วยอ่ะไปต่อของเรานะ แคร์แบร์จ้ะอันนี้ปล่องจะสูงกว่าอันเมื่อกี้นี้นะคะเอาตัวสีน้ำเงินนี้เลยแล้วกัน ได้ไหมเนี่ยเอียงๆอยู่แบบนี้มาอึ๊บ ล็อกดีนะเนี่ยมาไหมมาไหมเอ้ยติดขอบจ้าขอลองตัวอื่นบ้างนะนี่น้องกระต่ายดีกว่าแหงนหน้าอยู่อย่างนี้ล็อกหัวมาเลยดีกว่า มาจ้าอึ๊บมาไหมโอ้ไปไกลกว่าเดิมอีกขอเปลี่ยนตัวนะเอาตัวข้างหน้านี้เลยดีกว่า ที่นอนคว่ำอยู่นะคะมา เล็งก่อนนะแป๊บนึงอึ๊บได้คอไหมเอ้ยมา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 เอ้ยแกว่งมาแล้วลากไปแล้วกันตู้นี้เขาลากไปใช่ไหมคะ ขออีกทีนะจ๊ะ อึ๊บไปจ้าได้ไหมได้ไหมนี่เข้ามาใกล้แล้วขอลองอีกรอบนึงอึ๊บมาแกว่งมาไหมแกว่งมาไหมเอ้ยใกล้แล้วรอบนี้ต้องเอายังไงอะหัวหรือตัวหรือคอดีนะ อึ๊บไปจ้าเอ้ยเอียงมาแล้วโอ้โห ไปต่อนะจ๊ะ อึ๊บเอาหัวมาเลยจ้าเอ้ยมา ขอหัวอีกรอบนึงนะอึ๊บไปจ้าเอ้ยมาแล้วคราวนี้กดหัวลงไปในปล่องเลยได้ไหมเนี่ยเล็งก่อนนะจ๊ะ เออ กดหัวก็คือว่ากดครั้งเดียวนะคะไม่ต้องกดรอบสองเลยนะเย้มาแล้วได้มาแล้วน้องอะไรเนี่ยสีชมพูน่ารักจังเลยนะเอ้ยนี่นอนไงอยู่ขอลองหน่อยนะจ๊ะถ้าเป็นตัวสี่เหลี่ยมแบบเนี้ยให้เราล็อกแค่ครึ่งเดียวนะเอาแค่ครึ่งตัวจะครึ่งขวาหรือครึ่งซ้ายอันนี้ครึ่งขวาไปอึบแล้วมันก็จะเอียงเอียงมาอย่างนี้นะคะรอบนี้ก็จะเอาฝั่งขวานะให้มันจะได้กระเด้งไปทางซ้ายนะจ๊ะเอาครึ่งเดียวนะจ๊ะ ครึ่งตัวพอจ้า ไปเด้งไหมเด้งไหมเอ้ย ความมาแล้วทุกคนดูดิพลาดป่องอีกแล้วอ่ะอันนี้ก็กดแค่ครั้งเดียวนะคะไม่ต้องกดย้ำอีกรอบหนึ่งนะกดให้มันกดลงไปเลย อึ๊บกดลงไปจ้ะเอ้ยเด้งไหมเด้งไหมเอ้ยได้มาอีกแล้ว น้องตัวเหลี่ยมๆสีเทาของแม่น่ารัก
ตุ๊กตาทั้งหมดที่เราได้วันนี้ค่ะ หลังจากที่เราเล่นตอนแรกนะเราจะเล่น 100 ใช่ปะหยอดไปเรื่อยๆ เติมไป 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 เป็น 500 ทุกคน ก็เลยได้มาทั้งหมดเท่านี้อ่ะ1 2อุ้ยหล่น 3 แล้วก็ 4 แล้วก็มี ตัวเล็กอีกหนึ่งตัวทั้งหมด โอ้วันนี้เล่นแบบสนุกมากเลยอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะก็ลองมาเล่นดูนะคะ ที่บิ๊กซีนะทุกคน วันนี้ต้องไปก่อนนะ บ๊ายบาย